ดู critical นี่สิ สวัสดีครับผมวันนี้เรามาอยู่ใน map Sword Fighter Simulator กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ซึ่งผมกำลังเพลิดเพลินกับ map นี้นะครับ ทุกคนก็เลยแบบเห็น map นี้ค่อนข้างบ่อยนะครับ คือมันแบบผมเล่นแล้วมันมันมือสุดๆเลยนะครับ ซึ่งวันนี้เออผมมาทำอะไรหรอ ผมก็จะมาเออผมจะมาให้ดูนะครับอาชีพ assassin ของผมนะครับ <laughs> เขาบอกเฮ้ยเกมนี้มีระบบอาชีพหรอไม่มีหรอกผมแต่งตั้งขึ้นมาเองครับสำหรับอาชีพนี้นะครับ อาชีพแบบ Assassin Creed นะครับผมมาผมแต่งตั้งตั้งแต่คิริโตะคุงนะฮะตอนนี้เลื่อนขั้นมาเป็นเอ่อจากคิริโตะมาเป็น assassin นะครับผมเดี๋ยวเรามาดูว่าสาย assassin เนี่ยมันแบบดูเดือดเลือดพล่านแค่ไหนนะครับผมมาเดี๋ยวเราไปโชว์ก่อนเลยดีกว่าครับ ไม่พูดพร่ำทำเพลง อืมเดี๋ยวผมจะไปหามอนที่มันแบบเลือดเยอะๆหน่อยนะ นะครับนี่ก็คือก็คือเจ้าบอสของโลกเก้านะมาได้ข่าวว่าเองเนี่ยมันอึดมากใช่ไหม นะครับเตรียมตัวดูมหากรรม assassin นะครับผม เออผมจะเปิด solo auto นะครับซึ่งผมมีแค่นี้นะครับแล้วก็เตรียมตัวไป เป็นไงทุกคน ดู critical นี่สิโอ้โหดูสีแบบสีชมพูนี่มันแบบสีชมพูหรือสีม่วงวะสีม่วงนี่มันแบบโอ้โห เต็มตาผมบอกเลยเต็มตานะครับโอ้โหตึงเกินนะครับ ทำไม critical มันแบบโหดร้ายขนาดนี้นะครับเดี๋ยวมาดูของที่ผมใส่กันเลยดีกว่านะครับเผื่อใครที่จะแบบ แต่จะเล่นแบบเหมือนผมนะคือมันมันจัดเลยครับสูตรนี้นะครับเดี๋ยวมาดู stat กันก่อนนะครับตอนนี้ stat ผมอยู่ที่เอ่อ damage นะครับอยู่ที่ ยี่สิบแปดจุดสี่เก้า นะครับตามมาด้วยเอ่อโอกาสติดคีนะครับหกสิบสองแล้วก็ความแรงคีเนี่ยคูณสิบแปดนะครับ มาเดี๋ยวเรามาดูอุปกรณ์สวมใส่กันบ้างนะครับอุปกรณ์สวมใส่เนี่ยแน่นอนนะผมจัดหนักมาเลยนะผมสำหรับ critical ระดับ V นะก็คือบวกโอกาสติดคีเนี่ย เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับแล้วก็พ่วงมาด้วยทินนี่หนึ่งนะอันนี้คือแบบ เด็กน้อยมาหน่อยแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับถือว่าแถมมาแล้วก็คือก็คือแจ่มอยู่เหมือนกันนะครับตามมาด้วยชิ้นต่อไปนะครับผมก็ยังเป็นชิ้นนี้นะครับก็คือเพิ่ม damage ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับตามมาด้วยทินนี่ ไอ วี นะครับอันนี้คือแบบตีกันบ้านแตกเลยนะครับสำหรับอันนี้โอเคก็จะเป็นสองชิ้นนี้นะคือผมเคยทำคีย์ได้สูงสุดก็คือ แปดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะแต่ว่ามันตีช้าไปหน่อยครับผมก็เลยแบบ มันไม่นัวก็เลยเปลี่ยนนะครับผมก็เลยเป็นเป็นเซตนี้นะ assassin มันต้องแบบเร็วแรงทะลุนรกแบบจ้วงแทงดังจึ้งจึ้งจึ้งนะครับอะไรวะนะนี่เป็นไงทุกคนโชว์อีกรอบเป็นไง โคตรโหด โหดจัด โอ้โห ถ้าคุณจะบอกว่าผมไม่เฟี้ยวอะนะ ดูซะก่อนนะครับผม ไม่นะครับแต่ว่าคนอื่นนี่แบบกระโดดตีทีเดียวตายเลยนะ <laughs> พลังผมมันแค่ สี่ ที ดี ไงเออแต่ผมว่ามันยังไม่สุดไงนะครับซึ่งวันนี้เดี๋ยวเรามาสุ่ม passive กันต่อนะวันนี้ผมต้องเกิดสิ่งที่ผมอยากได้ก็คือ critical ครับคือสำหรับสองตู้เนี้ยสำหรับตู้คริสต์มาสที่เขาเพิ่มมาเนี่ย passive เนี่ยผมว่าเขาให้เน้นไปทางแบบเพิ่มพลังมากกว่านะคือแบบเพิ่ม power ถ้าอยากเราตีแบบมันๆก็มาทางตู้นี้ดีกว่านะครับ ก็คือตู้ธรรมดาแบบดั้งเดิมนะครับ แต่ว่าผมจะสุ่มทั้งสองตู้แหละเผื่อมันออกนะครับ แต่ว่าตู้แดงก่อนละกันนะ แล้วก็แน่นอนครับผม ผมไม่เน้นดาบ ผมไม่เน้นดาบสวยฮะ เน้นแบบสุ่มได้เยอะฮะ นั่นก็คือดาบซามูไรนะ ผมไปสุ่มมาแล้วนะครับ ก็คือเอาดาบอ่อนๆมา เพราะว่าประหยัดหินฮะ เนี่ย จะได้สุ่มได้ตั้งสามสิบครั้งแน่นี่ไงผมกดเลยไง แล้วมันมาสอง เฮ้ย เอาเลยอ่ะ เอาเลยอ่ะ โอ้โห ครั้งแรกมันอ่อนได้ไงอะ เกือบตึงนะ เกือบแล้ว เกือบแล้ว เกือบได้โชว์แล้วไงเมื่อกี้เดี๋ยวผม ผมถอดให้ดูนะครับ นี่เดี๋ยวเรามาดูโอกาสติดคีเจ็ดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์นะผม โอ้โห ผมต้องบอกเลยว่าวิ่งปาดก็นี่ไง อ้าว ไม่ขี้โอ้โห เขินเลยนะครับผมกลับมาก่อน โอเค ไปต่อนะครับ คือมันยังไม่สุดนะฮะ เกือบเฟี้ยวนะ นี่ไงทีเผลออีกทีไง โอ้โห สิ่งที่ผมต้องการแน่นอนครับสอง passive ที่บวกคีแล้วก็เอ่อตีเร็วยิ่งดีนะครับ หรือว่าบวก damage ก็ได้ โอ้โห อันนี้ไม่เอาเลยนะ ไอ้มาแล้วมาแล้วมาแล้ว โอ้โห เป็นวิ่งเร็ว ไม่เป็นไรข้างล่างลุ้นก่อนข้างล่าง โอ้โห จบเลยฮะ มาแล้วสอง passive แล้วเป็นวิ่งเร็วฮะ วิ่งเร็วสอง ข้างล่างว่าไง นี่ไงเอาไปเลยถุงสอง เอามาทำไมครับเนี่ย ไปต่อครับผม เอ้ย มาต่อเนื่องแล้ว มาแล้วสอง passive เฮ้ย แล้วเป็นแบบดับบวก damage เอ้ยเอ้ยเอ้ย โอ้โห มันยังไงก่อนอะดาบนี้นะทุกคน เดี๋ยวเรามาดูกันก่อนนะครับสำหรับดาบนี้ เออไปไหนแล้ว อ้าว อ๋ออยู่นี่นะ คือดาบนี้ก็เป็นโอกาสติดคีนะครับยี่สิบห้าแล้วก็ตามมาด้วย damage สามสิบเจ็ดนะผม โอ้แต่ ผมอดซอยเร็ว เรามาดู stat กันนิดนึงครับ ก็คือเจ็ดสิบเอ็ดนะ แต่ว่าได้ damage เพิ่มมา มาเดี๋ยวเราไปลองของกันสักหน่อย แม้มันละ แม้มันละสักนิดนึง ผมว่ายังไงก็ต้องมีตีเร็วไว้ก่อนนะไม่ค่อย work เท่าไหร่ โอ้เหลืออยู่หกครั้งเองอะไป โอ้โห ดาบใหญ่แบบ ไอ วี นะครับผม ไปต่อฮะ เออ แล้วเหมือนจะหมดนะฮะโอ้โห ไม่มีอะไรเพิ่มเติมสำหรับสาย assassin เรา โอ้โห เกลือนะครับผมยังไม่ได้ ตู้นี้สุ่มดีไหมเนี่ย ตู้นี้มัน power อะไม่เอาละกันนะผม คือแบบได้ลุ้นแค่รอบแรกเลยครับผม มา เดี๋ยวเรามาโชว์กันอีกสักครั้งหนึ่งนะผมสำหรับสาย assassin ไหนมันโคตรมัน เน้น critical นะผม ก็จะเป็นประมาณนี้นะผมสำหรับสาย assassin นะครับที่ผมแต่งตั้งขึ้นมานะทุกคน หรือว่าถ้าใครมีเอ่อ passive สายไหนมาแนะนำก็บอกได้นะเป็นแบบเป็นแบบตีหนักติดคีอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็บอกผมมาได้นะครับว่าเอ้ยต้องแบบ passive ไหนนะครับเดี๋ยวผมจะไปหามานะครับ แต่ที่แน่ๆ อันนี้ก็แจ่มนะนะ assassin เนี่ยโอเคนะผม ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณมากครับผมบ๊ายบายครับ